ฮัลโหล วันนี้นุ้ยพาทุกคนมาทำความรู้จักเมือง Mannheim ค่ะ เมืองนี้นะคะเขาเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับสอง รองจากสตุตการ์ดของรัฐบาเดนเวอร์เทมแบร์กจ้า อันดับแรกนุ้ยก็อยากอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนนะคะว่าเยอรมันนั้นเขาแบ่งแยกออกเป็น สิบหก รัฐค่ะ แล้วแต่ละรัฐเนี่ยนะคะเขาก็ปกครองตัวเองจ้า ส่วน Mannheim ก็จะอยู่มุมนี้ค่ะ ที่ติดกับอีกสองรัฐนั่นก็คือรัฐเฮเซนกับรัฐไรนันฟัลส์บ้านนุ้ยเองค่ะแต่ละรัฐมีความแตกต่างกันยังไง มันเป็นเรื่องของระบบเศรษฐกิจล้วนๆค่ะ เอาง่ายๆนะคะ บ้านนุ้ยอยู่ฝั่งขวานะ รัฐไรนันฟัลข้ามมาฝั่งซ้ายเนี่ยนะคะ เป็นรัฐบาเดนวัตเทนแบร์ก รัฐนี้นี่นะคะ จะมีค่าครองชีพที่สูงกว่าบ้านนุ้ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะพอข้ามรัฐมาปุ๊บนะคะ สิ่งแรกที่จะเห็นเลยก็คือ Schloss Mannheim ค่ะ ซึ่งสมัยก่อนนะคะ ก็เป็นวังของเจ้าเมืองอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ทุกวันนี้ได้เปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัย Mannheim แล้วค่ะ ซึ่งมหาวิทยาลัยนี้นะคะ ก็เด่นด้านภาควิชาบริหารธุรกิจมากค่ะ Schloss Mannheim นี่นะคะ ได้สร้างเลียนแบบพระราชวังแวร์ซายค่ะ แล้วคนที่สร้าง Schloss Mannheim เนี่ยนะคะ เขาก็เป็นแฟนคลับของพระเจ้าหลุยส์ของปารีสนั่นเองค่ะ แต่เขาก็อยากจะให้วังของเขาเนี่ยนะคะ เลิศกว่าแวร์ซาย โดยการที่สร้างให้ใหญ่กว่าแวร์ซาย โดยมีหน้าต่างมากกว่าแวร์ซายหนึ่งบานจ้า แต่ข้างในเนี่ยนะนุ้ยกล้าพูดเลยว่าแวร์ซายสวยกว่าค่ะ วังแห่งนี้นะคะ เขายังเหลือโซนที่เป็น original อยู่นะ ใครที่อยากมาเยี่ยมชมแล้วก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Mannheim Schloss ได้นะคะทุกคน ค่าเข้าก็แค่ แปด ยูโรต่อคนค่ะ เอาจริงๆนุ้ยก็อยากเก็บภาพ Schloss แห่งนี้มาฝากทุกคนเยอะกว่านี้ค่ะ แต่บอกตรงๆเลยนะว่าไม่ไหวค่ะ เพราะว่า Schloss แห่งนี้นะคะ มีความยาวถึง สี่ร้อย เมตรจ้า ขอไปเก็บภาพอย่างอื่นดีกว่านะคะทุกคน เห็นตึกเก่าๆล้อมรอบวังนี้ก็เดาได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยนะคะ ก็น่าจะเป็นบ้านของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้นะ บ้านขุนนาง เพราะว่าตามสไตล์ฝรั่งเมื่อ สามร้อย ปีที่แล้วเนี่ย เขาก็จะปลูกบ้านล้อมรอบวังเพื่อดูแลวังอีกทีหนึ่งประมาณนี้ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่คุณเจ้าเมืองได้สร้างไว้ให้กับ Mannheim เป็นที่โจษจันและเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากๆเลยนะคะ ก็คือการแยกผังเมืองเป็นบล็อกค่ะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะคะ เยอรมันเนี่ยเขาจะต้องมีชื่อถนนค่ะ แต่ที่ Mannheim นี่นะคะ สังเกตได้เลยนะคะว่าในใจกลางเมืองเนี่ยเขาจะแยกเมืองออกเป็นบล็อกค่ะ บล็อก A B C D แล้วก็มีหมายเลขต่อท้าย สมัยนั้นถือว่าทันสมัยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นุ้ยพาทุกคนเข้ามาเดินในเมืองกันดีกว่านะคะ โซนนี้เป็นโซน center ของเมือง Mannheim ค่ะ
คือที่นี่นะคะ ทุกคนเขาจะไม่มีตึกราสูงๆหรอกเต็มที่ก็ สามสี่ ชั้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า เขา ที่นี่เขาเรียกว่า Fußgängerzone นะ แต่ว่าเป็นโซนในเมืองก็จะค่อนข้างใหญ่หน่อย ถ้าเป็นเมืองนอยสตัดก็จะเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อย่างว่าเนาะ แต่ก็ยังไม่มีตึกสูงๆอยู่ดีค่ะ นี่ข้างหลังคือ Wasserturm จ้ะ
Fußgängerzone ก็คือโซนถนนคนเดินค่ะ ซึ่งที่เยอรมันเนี่ยนะคะ ส่วนมากแล้วห้างร้านเนี่ยจะเป็นห้างร้านเล็กๆค่ะ แล้วก็ให้คนเดินจับจ่ายใช้สอยซื้อของที่ต้องการ เข้าห้างนั้นออกห้างนี้ อย่างว่านะคะ คนเยอรมันเขาชอบเดินค่ะ Fußgängerzone เนี่ยบางที่นี่ยาวเป็นกิโลเลยนะคะ คนก็จะเดินชมนู่นชมนี่ ซื้อไอศครีมกินบ้าง นั่งจิบกาแฟบ้าง ก็เป็นสไตล์ของคนเยอรมันค่ะ ตัดภาพมาที่อีกฟากหนึ่งของถนนนะคะ ก็เป็นอีก signature ของเมือง Mannheim ค่ะ ที่นี่มีชื่อว่า Wasserturm นะคะ นางถูกสร้างขึ้นมาเมื่อร้อยกว่าปีก่อนค่ะ ปัจจุบันนี้ไม่ได้ใช้งานแล้วค่ะ
ด้านหลังนุ้ยคือ Wasserturm นะคะ มันเป็น signature ของคน Mannheim ค่ะ มันคืออะไร มันก็คือประปาหมู่บ้านนั่นเองจ้า แต่ว่านางโบราณโบราณมากเลยนะ
ปัจจุบัน Wasserturm แห่งนี้นะคะ ได้ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ของเมือง Mannheim ค่ะ แล้วก็เป็นลานกิจกรรมอีกด้วยค่ะ เวลามีกิจกรรมอะไรอย่างเช่น เทศกาลคริสต์มาสหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มาจัดกันที่นี่ค่ะ ส่วนเรื่องเศรษฐกิจของเมือง Mannheim นะคะ ไม่ต้องพูดถึงค่ะ เขามีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่หลายโรงนะคะ กระจายอยู่ทั่วไปค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ เขาก็มีท่าเรือที่ถือว่าเป็นท่าเรือใหญ่เป็นอันดับห้าของเยอรมันเลยก็ว่าได้ค่ะ ท่าเรือที่ว่านี้นะคะ ตั้งอยู่ตรงปากแม่น้ำเนคคลาที่ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำไรน์นะคะ Mannheim จึงมีท่าเรือที่เป็นท่าเรือขนาดใหญ่ สามารถขนส่งสินค้าขึ้นเหนือล่องใต้ได้อย่างสะดวกสบายค่ะ วันนี้เดินมาทั้งวันแล้วก่อนกลับขอแวะกินนี่ก่อนค่ะ อื้อหืออยากกินมานาน นุ้ยอยากจะบอกนะคะว่าเบอร์เกอร์คิงที่เยอรมันกับที่ประเทศไทยเนี่ยรสชาติแตกต่างกันมากค่ะ ก่อนที่ฉันจะได้กินนะจ๊ะ ฉันก็ต้องมาต่อสู้กับเทคโนโลยีที่นี่จ้ะ คือเขาให้สั่งกับอีตู้นี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ค่อยไปรับของ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่กดไม่เป็นก็อย่าหวังว่าจะได้กินของที่เบอร์เกอร์คิงนะจ๊ะ เมนูเขาก็มีให้เลือกหลากหลายนะจ๊ะ โอ้โห นี่ถ้าอ่านหนังสือไม่ออกนี่ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันเนาะ แต่อย่างว่าแหละตู้เขาก็มีให้เลือกหลายภาษา เลือกเอาตามใจฉันเลยจ้า วัตถุประสงค์ของการสร้างตู้นี้ขึ้นมานะคะ ก็คือ หนึ่ง ประหยัดพนักงาน สอง ใครที่สั่งเมนูง่ายๆ อย่างเช่นเฟรนช์ฟรายหรือว่าแค่น้ำแก้วเดียวเนี่ย ก็อาจจะได้รับของเร็วกว่า ไม่ต้องรอคิวนานค่ะ เบอร์เกอร์นุ้ยมาและชิ้นเบลเลอร์เบล่า อร่อยก็อร่อยอยู่หรอกค่ะ แต่ว่าลำบากตอนกินนี่แหละ
คือมันทำมาพอดีกับปากเขาอะค่ะสำหรับปากนุ้ยมันใหญ่มาก ใหญ่มากจริง ไม่น่าจะกินหมด อืม อืมใช่ อืมแต่เป็นไฟรายอร่อยมากค่ะ อืม
วันนี้ทุกคนก็ได้รู้จักกับเมือง Mannheim เยอะแล้วนะคะ สำหรับคลิปหน้านุ้ยจะไปเมืองไหนนั้น อย่าลืมกดติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ